พาไปที่จังหวัดหนองคายค่ะเทศบาลเมืองหนองคายตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไว้ที่ประตูระบายน้ำนะคะเป็นการเตรียมพร้อมสูบน้ำออกจากเขตเทศบาล ในทันทีนะคะถ้าเกิดว่าฝนตกหนักลงมามากๆนะคะ
อืม ครับ จากการที่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดหนองคายอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดจากฝนตกหนักเทศบาลเมืองหนองคายนะครับได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับขนาดท่อ แปด นิ้วและ สิบสอง นิ้วครับไว้ตรงประตูระบายน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงนะฮะจำนวน แปด เครื่องด้วยกันพร้อมสูบน้ำออกจากเทศบาลเมืองหนองคายได้ทันทีหากเกิดน้ำท่วมฉับพลันนอกจากนี้ที่ประตูระบายน้ำชุมชนวัดธาตุนะครับที่เชื่อมกับลำรางระบายน้ำที่ใหญ่ที่สุดได้มีการเตรียมเครื่องสูบน้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำเสริมไว้ถึงสองเครื่องพร้อมติดตั้งไว้ได้ทันทีนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้เร่งพร่องน้ำออกจากลำรางระบายน้ำให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อให้สามารถรองรับปริมาณน้ำฝนตกหนักได้
สำหรับระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายก็ยังคงขึ้นลงเป็นช่วงๆล่าสุดวัดที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคายอยู่ที่ สามจุดห้าสี่ เมตรลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของเมื่อวันก่อนนะคะ เก้า เซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่ง แปดจุดหกหก เมตรลดลงเล็กน้อยหลังจากที่เพิ่มขึ้นติดต่อกันมาหลายวันนะคะก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากระดับน้ำทางตอนเหนือก็คือเชียงคานมีระดับเพิ่มขึ้นน้ำโขงก็จะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะแล้วแต่ระดับน้ำด้วยนะคะ
อืม